เขียนไม่พอ ล่างบักล่า 736 736 49
กินดูเด็กนะฝนตกแล้วรับ
10ล่างก็ได้อยู่ที่49นะคะ หน่วยล่างก็ได้อยู่ที่736นะคะ ของอันนี้ก็ของเซียนบักล่าเนาะ ของไอ้บักล่าบักล่าบักล่า จังซี่จังซี่ว่าบักล่ามันบอก <laughs>
เล่นมั่งเบื่อเฮีย เอางานเล่นเข้าไป
เดี๋ยว
เราไปเปิดไฟหลังบ้านทำไมอ่ะ ฮะ ไปปิดใบเปิดไฟเยอะแยะหมด
บนนี้ได้ละ งวดวันที่1เดือน10เดี๋ยวประวันเขียนไอ้นี่ติดสมุดไปก่อนเนาะว่างวดวันที่1เดือน10เนี่ยของเซียนท่านไหนเข้ามั่งเนาะ แป๊บเดียวเดี๋ยวประวันไปจับให้ เราจะได้รู้ไง ประวันจะได้รู้ประวันจะได้เช็คได้ถ้าเกิดของเซียนท่านไหนที่ว่าเลขหลุดเลขอะไรก็จะได้ให้ท่านปรับสูตรให้เนาะให้ท่านปรับสูตรให้ นี่ก็เป็นคลิปสุดท้าย คลิปสุดท้าย ป้าวันบอกก็ยัง10ล่างได้อยู่ที่4และ9เนาะหน่วยล่างได้อยู่ที่736ค่ะ เลขชนกันหลายหลายสำนักหลายอาจารย์นะเนี่ย <coughs> หลายเซียนนะ เดี๋ยวยังไงก็น้องๆก็ลอง แคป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 แล้วก็จดใส่สมุดแล้วก็เขียนชื่อไว้เซียนท่านไหนเซียนท่านไหนเนาะยังไงก็ลองไปจับไปชนกันดูว่าตรงกันชุดไหนอะไรยังไงก็เอาชุดนั้นค่ะนะคะ ชุดที่ไม่ชนเนี่ยถ้าน้องๆชอบก็ซื้อได้นิดๆหน่อยๆแต่ชุดที่ชนนั้นเราก็ไปเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะตัวเลขอะเนาะก็ส่วนมากเขาก็จะทำอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละจับชนทั้งนั้นแหละนะ ก็สูตรแต่ละสูตรเนี่ยมันไม่เหมือนกันไงแต่ว่าเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยตัวเลขมันก็จะออกมาคล้ายๆกันถ้ามันมาชนกันเยอะมันก็จะออกค่ะนะคะตัวเลข ของไทยก็อย่างนี้แหละเนาะมันคือมันไม่เหมือนของ หวยต่างประเทศอะ นางมึงเอาอันนั้นมาให้ดูทีซิว่าหุ้นเฮิ่น ต่างประเทศมันออกอะไรมั่งวันเนี่ยวันนี้ไม่ว่างเลย เนี่ยเดี๋ยวอัดชุดสุดท้ายนี่จะหยุดละ ไอ้บักล่านี่คนสุดท้ายละ โอเคคลิปเด้งละคลิปเด้งละ หมักยิก โอเคคลิปเด้งคลิปเด้งละ โอ้เมื่อเช้านะประวันทำนะโอ้ตั้งนานว่าเอ๊ะทำไม นี่คลิปมันไม่เด้งงั้น โอ้พอเข้าไปดูช่องคือทำช่องนี้ทำรีบๆไง พอเข้าไปดูเอ้าตายยังไม่ได้กรอกไอ้นู่นไอ้นี่ทีว่าแล้วทำไมคลิปมันไม่เด้งนี่ ประวันว่าลงไปตั้งหลายคลิปแล้วเนาะโอ้ทำไมคลิปมันไม่เด้งมันไม่ยอมเด้งนี่ กดค้นหาไงก็หาไม่เจออ่ะพอเข้าไปทำนู่นทำนี่เสร็จก็คลิปเด้ง นางไอ้พวกเราไอ้ เรา อะไรอะลาวสตาร์ลาวทีวีลาว HD ลาวเอ็กต้าลาวพิเศษออกเลยมั่งวะเอามาดูหน่อยดิหุ้นเหินก็ออกเลยไม่รู้นี่จำไม่ได้ดิ แต่จำได้นะว่าวันนี้ลาวประตูชัยลาวอะไรพวกเนี้ยเข้าดีมากเด้งหน้าเด้งสันติภาพก็เข้าโอ้โหมากระจายเลยอ่ะโอ้ นะ เข้ากระจายเลยอ่ะดูอ่ะโอ้โหได้กันไม่รู้กี่เด้งนี่ กลุ่มลาวเพราะวันนะกลุ่มลาวรวมอ่ะเนาะ ในกลุ่มลาวรวมนะก็จะมีลาว ลาว SD ลาวเอ็กต้า นะ ลาวทีวีลาวสตาร์หลายลาวทุกลาวอ่ะเข้าดีมากแต่ส่วนมากที่ว่าจะเดินดีก็มี ลาวทีวีลาวสตาร์ลาว SD ลาวเอ็กต้าแล้วก็อะไรแล้วหาลาวอะไรแล้วนะที่เข้าดี ลาวอะไรแล้วนะ ลาวกาชาด ลาวกาชาด ฮานอยก็เช่นกันฮานอยรวมอ่ะนะก็ลาว SD นอย SD นอยทีวีนอยสตาร์นอยกาชาดนี่พวกนี้จะเข้าดีมากเลย ในกลุ่มป้านะแต่ว่าป้านะไม่ได้ลงหน้าช่องค่ะเพราะว่าอันนี้ป้าลงไอ้เลขรัฐบาลเนาะเพราะว่ามันจะเอามาปนกันไม่ได้ค่ะเฮ้ยนางนี่ได้แล้วนี่ อุปังมากอ่ะโอ้โหมาตรงๆเลย มาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยดูนะ โอ้วันนี้ในกลุ่มรวยกันเละนั่นน่ะเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้ง ฮานอย อันนี้ฮานอยสตาร์ ดูอ่ะ โอ้โหรวยกันเละตุ้มเป๊ะเลยมึงว่าดูอ่ะ โอ้ นอยสตาร์นี่ได้กี่เด้งอันนี้ คือเข้าดีมากอ่ะโอ้ ลาว SD ก็โอ้โหเด้ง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 อะไรโอ้ยมาตัวเน้นเลยลาว SD ตรงเป๊ะเลยตัวเน้นน่ะโอ้ ฮานอยทีวีโอ้โห โอ้รวยกันสนั่นห้อง ลาวสตาร์โอ้โห โอ้ ไม่ถ้าไอชุดลาวรวมเนี่ยนะถ้าว่าลาวทีวีไม่มานะตัวเน้นนะก็จะมาลาว SD นะถ้าลาว SD ไม่มาก็จะมาลาวสตาร์นะมันเข้าทุกวันเลยวันละ ตัวเน้นนะวันละชุดแต่ตัวอื่นที่ว่าข้างล่างเนี่ยมันก็เข้าสองเด้งสามเด้งอ่ะได้กันแบบ รัวๆนะ โอ้ยพูดมากมัวแต่ไปดูลาวอยู่ อันนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายเป็นอาจารย์ท่านสุดท้ายแล้วเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ไปซื้อนะคะไปหาลอตเตอรี่กันเนาะใช้วิจารณญาณสักนิดการหาลอตเตอรี่ก็มีความเสี่ยงเนาะ แน่ เลขน้องๆคะน้องๆดูนะคะเลขไหนที่ว่าถ้าเลขมันชนกันเนี่ยป้าจะเอาขึ้นโชว์หน้าช่องเลยนะคะ ถ้าเลขชนกันป้าจะเอาขึ้นโชว์หน้าช่องให้เลย บักล่าล่าง เดี๋ยวประวันติดนิยายนะนิยายใน YouTube อะที่เขาอ่านเขาเล่า ติดมากกำลังมันเลย พระเอกกำลังไปประชนภัยกับนางเอกกับทีมคณะลูกทีมเขาอะ อ๋อประวันดู ฟังเรื่องไอ้นุ่นอะ เพชรพระอุมา ร้อยนี่เป็นนิยายยาวที่สุดในโลกรู้ไหม ยาวที่สุดเลย มีไม่รู้ต้องกี่ร้อยตอนน่ะเนาะ ล่าง ล่าง เอาค่ะน้องๆขาแคปค่ะล่างก็จะได้อยู่ที่47 43 46นะคะ97 93 96ค่ะเดี๋ยวประวันเอา93ขึ้นเพราะว่า93นี่มันชนกันเนาะ97ก็ชนนะ เอา97ขึ้นดีกว่า เดี๋ยวประวันเลขชุดไหนนะถ้าชนกันประวันจะเอาขึ้นหน้าช่องให้นะคะก็ยังไงก็เอาน้องๆแคปกันหรือยังอ่ะประวันก็พับอย่างเดียวจะไปแล้วเอาแคปค่ะ ประวันจะไปแล้วค่ะเพราะว่าเหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยแล้วเอาค่ะน้องๆขาแคปนะคะอันนี้ก็จะเป็นล่างเนาะก็ยังไงก็ให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะอันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็ งวดหน้าเจอกันใหม่นะคะแล้วเราก็มาช่วยกันเช็คดูเนาะว่าของเซียนท่านไหนที่มาเป๊ะมาปังมั่งเนาะ เราค่อยเอาเซียนนั้นเหล่าเลยเนาะค่ะยังไงก็ให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ